บ่ได้หาหยังจ้าหากล้วยคือเก่า เขาเจ้ามาเอาหมดนี่จาก ถ้าได้แต่เครือเอาเตาะไอ้แตะ จ้าได้ซ้ำใดก็ซ้ำนั่นล่ะจ้า <laughs> ว่าแต่มันแก่พอเฮ็ดได้ก็เอา จ้า ดีนะเจ้าของเพิ่นมาก่อน <laughs> ปุ่น
ใส่เขี้ยหนึ่ง
มีคนมาหาเอาคือกันอยู่จ้ะเพิ่นว่าเขาเจ้ามาซื้อคือกันเพิ่นว่าจ้ะ เพิ่นบ่ได้มาสวนนี่เดือนหนึ่งแล้ว ที่เขาพอไว้หลายๆเนาะประมาณ5-6เครือน้อยๆเนาะ เขาเจ้ามาตัดเอาหมดเสียดายอยู่ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะมันเขาเจ้าเอาไปส่งบ้านนำซั่นเดะ ตัวนี้5 หวี 5 6 7 8เอา8ซะเนาะ มา มีดมา ตัวนั้นมีอีกบ่ อันนั้นก็กล้วยหักมุกคือกันเด่นปานอันนี้หน่อย แม่นกล้วยหักมุกหมดเลยเด่นนั่น
เขียวพุ่นเด้
ทางฝุ่นบ่มีแม่นบ่ เป็นจั่งใด ใช่บ่ เดี๋ยว
โอ้ยเฮาเอาทุนนั้นของอันนั้น
ตัวนี้มันคือบ่แก่
เฮ้ย ก็เช่นนี้บ่พอนั่นก็นี่มันก็ล้นมันก็หลุยมันนั่น
เออเอาไป ตัดสินใจ
บ่มา
ตัดทับเจ้าของ สามเครือน้อยๆ <laughs> ไอ้น้อยพาหลงซอยนี่ นี่ฮอดถนนใหญ่นั่นบ่แม่นซอยเดินสั้น คือมีกล้วยอยู่แถวนี้
โอ้ยก็ซอย
ไส
ซอย
เจ้าต้องไปทางซ้ายแหม่เบิ่งพาข่อยหลงเข้าไปน้ำปลาน้ำดง มึงนี่ ซอยนี่น้อยหนึ่ง คนเด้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 เขี้ยหนึ่ง ลงซอยมาผ่อนของนี่ดีอยู่ เครืองามงามจ้ะโอ้ยหมาไหล
มาในเรียนมาบี
เออ ไอ้น้อยลงซอย มันเป็นหมู่บ้านใหญ่ใหญ่เด้อจ้ะของตำบลบ้านด่านนี่
ผมช่วยนี่มันน้อยมันบ่
สี่หวี จ้ะ สี่หวีก็อีกห้าหน่วยเด้อจ้ะกาอีกห้าลูก <laughs> เดี๋ยวเอาเงินไปให้ตากัน เป็นสงสัยเครือนี่แต่ว่าหันแก่อยู่ดอกนี่ ก็มีโทรอันคนโทรนำสั่งกล้วยแล้วเด้อจ้านี่ เพิ่นกำลังมาหากล้วยอยู่ เขาเจ้าช่วงนี้ขายดีจ้ะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะ ผู้ใดมาเขาเจ้าก็ต้องเอาติดไม้ติดมือลงกรุงเทพจังซี่นะ เพิ่นละช่วง เขาเจ้าสิกลับบ้านพุ่นละจ้า ญาติพี่น้องเขาเจ้าสิกลับบ้านเขาเจ้าสิสั่งผู้ละหลาย เพิ่นบ่ได้พักผ่อนดอกจ้านี่เฮ็ดคือเก่านี่ล่ะอาชีพของเฮาช่วงเฮาสิได้เฮาก็ฟ้าวหาเอา
ตัวไหนนี่เนาะ
เออโอเค อันนี้เพิ่นก็สิฝากเงินไว้นำมัน บ้านตรงข้ามนะซุมญาติพี่น้องเพิ่นนั่นล่ะ เจ้าของสวนบ่อยู่ ไปงานบวชว่าซั่น
ลงมาที่
ลวดหนามเด้อ ลงมาต่ำๆหน่อยหน่อย
แข็งแรงว่ะ โอ้โห ผู้ตัดอย่างชาญฉลาด โอ้ตายตายตาย
เครือใหญ่เลยตัวนี้ แก่เต็มที่ ตัวนั้นโอเคอยู่ดอกไอ้น้อย โอ้ เครือใหญ่
รุ่นเดียวกัน
ตัวนี้ก็ใหญ่คือกัน โอ้ แก่อยู่เนาะ อันนี้ก็จะน่าจะประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ9หวี ประมาณซื่อๆเด้อจ้ะคิดว่าประมาณ9หวีล่ะ พันธุ์นี้เป็นหวีที่แบบเครือแบบใหญ่เป็นหวีที่หลายหวีแม่จ้ะนี่พันธุ์สีเขียวนี่ ตัวนั้นก็สิประมาณส่ำกันล่ะ8 9หวี บ่8ก็9ล่ะ มา เกี่ยวมา อึ๊บ ไปหิวไปได้อยู่แม่นบ่ เมื่อนั้นไก่หลุดแล้ว เมื่อนั้นไก่หลุดแล้ว โอ้
เดี๋ยวเราใส่มากกว่านี้
ไปบ่ฮอดดอกจ้ะเดี๋ยวไปเอารถใส่มาก่อน หิวบ่ได้ เครือนี่8หวี8หวีกับ7หวี8 9 10เป็น150หน่อยๆเนาะ150ว้าสองเครือนี่เต็มรถเลยจ้ะนี่ โอ้โห เต็มคักเต็มแน่นอนนั่นรถ
หนักเลย
ไปเอาเครือหนึ่งอยู่ข้างทางอีก แก่เต็มที่
หนักหนัก เดี๋ยวหนวดนะพี่
ไอ้หน่อยสิไปเอาเครืออยู่ข้างทางพุ่นจ้ะ ย่างไปไกลเติบ จ้า ละอออยู่
ตรงนี้เลยนะเต็มรถ
ได้สองเครือตรงนี้ค่ะจะได้มาจากบ้านตรงนู้น
เดี๋ยววันหลังจะโทรบอก
จ้าจ้า
อันนี้ตัดมาให้คนกรุงเทพนิดนึงก่อน
อ๋อ เจ้าของอัน สวนอีกสวนหนึ่งจ้ะเพิ่นบอกว่าอันเดี๋ยวเพิ่นสิโทรนำอีกจ้ะ ตอนนี้เพิ่นอันนั่นอยู่ เพิ่นจะให้คนกรุงเทพก่อนเพิ่นว่าซั่น แก่บ่ ฮะ สงสัยอันบ่ย่างไปเบิ่งดู
ราคา
โอ้
กล้วยอ่อง
กล้วยนะว่า โอ้อยู่เทิงหลังคาพุ่น โอ้จ้ะหลังคา
อันนี้เท่าไหร่นะ
เอานับดู สอง ถ้าสามเนี่ยบ่ได้ดอก 100
150 ร้อยเท่าไหร่
160 160เอาไปจ่ายตังค์เพิ่น แม่นบ่60 70 5 6 7อันนี้สองก็เป็นเจ็ด เจ้าจะมีเงินอีกบ่ซั่นน่ะ
ร้อยเท่าไหร่ก็
107
160พอดี
160 160จ้า จ่ายตังค์ฝากตังค์เลย170 บาทจ้า จ้าขอบคุณหลายๆจ้ามายามใดเพิ่นก็ฝากกันตังไว้กับบ้านตรงข้ามนี่ละจ้าอันนี้บ้านเพิ่น จ้า สำหรับคลิปนี้เนาะจ้าก็ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อจ้ากลับบ้านก่อนจ้า